วิธีนี้เป็นการขยายพันธุ์แบบง่ายๆค่ะ เหมาะสำหรับคนขี้เกียจมากๆเลย เห็นไหมคะ รากออกมาเยอะเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะนำไปปลูก เราก็จะต้องนำไปชำไว้ในกระถางปลูกกันก่อนนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพามาทำการขยายพันธุ์ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ญี่ปุ่นกันค่ะ ก็เป็นการขยายพันธุ์แบบง่ายๆเลยค่ะทุกคน วิธีนี้เรียกว่าการขยายพันธุ์ด้วยการโน้มกิ่งค่ะ กิ่งที่อยู่โคนล่าง เราไม่จำเป็นต้องรีบตัดออกนะคะ รอให้เขาเลื้อยอยู่กับดินค่ะ บางครั้งถ้าช่วงหน้าฝน ดินเขาติดกับกิ่งที่เลื้อยลงมา เขาก็จะเกิดรากได้เองค่ะ หรือเราอยากให้รากเขาติดดีค่ะ เพียงเรานำดินที่โคนต้นนำมากลบเอาไว้ค่ะ ไม่ช้าไม่นานเองค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดราก แล้วก็จะได้กลายเป็นต้นใหม่ให้เรานำไปขยายพันธุ์ต่อไปกันเลยค่ะ มาดูกันค่ะ กิ่งที่เราได้ใช้ดินกลบเอาไว้ กิ่งนี้ค่ะ ท่าทางจะแข็งแรงแล้วค่ะ เมื่อเราจับเราโยกดูค่ะ กิ่งเขามีความแน่นค่ะ น่าจะเกิดรากเยอะดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกิ่งที่ติดออกจากลำต้นก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะขุดรอบๆค่ะ แล้วเราก็จะถอนเขาขึ้นมาเลยค่ะ การขยายพันธุ์ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ ส่วนมากเราก็จะใช้วิธีการตอนกิ่ง หรือไม่ก็การปักชำยอดนะคะ เมล็ดก็สามารถที่จะนำมาเพาะได้ค่ะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายแสนง่ายค่ะ ไม่ต้องมานั่งตอนให้เสียเวลาเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรง่ายๆค่ะ รากน่าจะเยอะอยู่พอสมควรค่ะ เพราะดูจากการดึงค่ะ ดึงก็ยากเช่นกันค่ะ การโน้มกิ่งเราก็จะเลือกทำในช่วงหน้าฝนค่ะ เพราะต้นไม้ส่วนใหญ่เราก็ใช้การรดน้ำน้อยมากๆเลยค่ะ หน้าฝนก็เป็นช่วงที่ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ เพราะเขาจะมีความชื้นที่สูงนะคะ วันนี้เราก็ได้หลายกิ่งเลยค่ะ ต้นเขาก็จะมีหนามที่แหลมและคมค่ะ ก็ต้องระวังสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ต้องใส่ถุงมือให้ดีด้วยนะคะ ไม่งั้นหนามก็จะตำมือเอาได้ง่ายๆเลยค่ะ ต้นนี้สวยมากๆเลยค่ะ รากก็เยอะดีด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการซ้อรากเอาไว้แล้วค่ะ ก็เป็นต้นใหญ่พอสมควรค่ะ วันนี้เราก็ได้กิ่งที่เราโน้มเอาไว้ทั้งหมด 3 กิ่งค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปปลูก เราก็จะต้องนำไปชำไว้ในกระถางปลูกก่อนนะคะ ต้องไปชำไว้ในที่ร่มๆก่อนค่ะ ช่วงฝนตกเมล็ดเขาก็ร่วงที่พื้นดินเยอะเลยค่ะ เขาก็ออกมาเป็นต้นอ่อนๆหลายๆต้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้มาแล้วกับกิ่งที่เราโน้มกิ่งเอาไว้นะคะ ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์ที่ง่ายแสนง่ายค่ะ แล้วก็ได้ต้นที่ใหญ่ด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำกลับไปบ้านค่ะ แล้วก็นำมาชำไว้ในกระถางปลูกกันค่ะ แล้วก็จะใช้ดินร่วนในการชำกิ่งนะคะ กระถางที่เรานำมาใช้ชำ เราก็จะใช้เป็นกระถางขนาด 7 นิ้วค่ะ 7-8 นิ้วค่ะทุกคน บางต้นก็ยาวพอสมควรค่ะ ทำให้ล้มได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องหาไม้มาปักเขาไว้ด้วยค่ะ ไม่ให้เขาล้มง่ายๆนะคะ เราก็จะนำเขามาชำไว้ในกระถางปลูก รอให้เขารากแตกถึงก้นกระถางก่อน แล้วเราถึงจะนำเขาไปปลูกอีกทีค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ญี่ปุ่นแบบง่ายๆที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ